มันยิงนี่มันอยากเจ็บว่ะจนเนี้ย
ใช่ปะ
มันไม่รู้ว่าชะตาเพราะมันกำลังจะขาดอ่ะพวกเนี้ย
ใช่
จบไปตรงไหน ไม่เห็นรู้เรื่องเลย เฮ้ยเฮียนี่ อ๋อ
น็อกน็อกน็อกเหลือด้านหน้านี้สองตัว
Enemies ahead!
มีคนไหม
คนหนึ่งในใจพี่ดิวอ่ะ
เดี๋ยว โอเคพี่
คนนั้นคือดี้
ขอให้พี่ไม่ตายแล้วตอนนี้
ขอให้พี่ไม่เกมเหรอ
อืม
พี่มีดี้คนเดียวพอแล้ว
นั่นแหละพี่มันอยู่ตรงนั้นปะไปฆ่ามันกัน
มันยิงนี่มันอยากเจ็บว่ะจนเนี้ย
ใช่ปะ
ไม่เคยกลัวซะด้วยสิ กูเป็นตัวกูเป็นเหี้ยเดินติดประตูเนี่ยไอสัตว์ ไอ้พวกนี้มันยิงกันโป้งเป้งโป้งเป้งไม่กลัวตายเลย
เออมันยิงกันสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยพี่
มันไม่รู้ว่าชะตาเพราะมันกำลังจะขาดอ่ะพวกเนี้ย
ใช่
ไม่ว่าเดี๋ยวนะ
ตายพี่ตรงนี้ตายเลย
แตกยังไง
มันเหมือนมันจะฆ่ากันหมดแล้วด้วย
พี่คอย
โอ้โหมันมาตอนที่แบบเรามาตอนที่มันจบไปแล้วอะพี่
จบไปตรงไหน ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
M7 M7
I got supplies.
หายไปแล้ว
โอเค ปะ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 
พี่มีอีก มาเอา
Watch out!
โอเคพี่
Watch out!
รักเลยว่ะพี่โอ้โหจะเก็บเฮ้ยพี่เดียว
ฮะ
เฮ้ยเอา ในส่วนเขียว
เจอไปแล้ว
เฮ้ยรักเลยว่ะพี่ปะปะปะ
หาย อีกนิดนึงกูให้ดีกูไม่เล่นแล้วเนี่ยเอาจริง
มาคันนี้อย่าไปคันนู้น
ก็ขึ้นไปพี่
แม่รถถังเหรออยากได้รถถังเปล่า
ไม่เอาพี่โดนยิงรถถังอะ พี่มีน้ำมันปะเอ้าพี่กลับไปเอารถคันเดิมหน่อยพี่
จะอ้วก เพื่อนอยู่ไหนนะ
คันเดิมอยู่ตรงนั้นแหละพี่
เพื่อนกำลังไปเอารถคันเดิมอยู่แล้วกัน
โอ้โหเหลือเชื่อ
เรียกว่าใช่ยิง
โอ้แล้วมันก็ยิงล้อสักพังเลยนะคันเนี้ย โอ้ยังไม่ได้ขับเลยเฮียเดินยังเร็วกว่า
ไม่พี่มันต้องใช้ชนรถ
โอ้โหหมุนเป็นลูกข่างเลยกูอะ
<laughs> ใครมันยิงล้อมาพี่
พวกมึงอะ
<laughs> ผมไม่ได้ยิง
โอ้ยรถไปตอง
เอ้าจบแล้ว
ผมไม่รู้เรื่องนะครับ
มาขับดิ
ผมช่วยแล้วพี่เอาให้มันขับแล้วขึ้น
มาขับดิ
ผมไม่ได้ยินนะครับ
ไปแล้วเนี่ย
โอเคโอเค
มันออกยังไง
ไม่รู้ ออก ออกแล้วพี่ออกยังออกแล้วออกแล้วออกแล้ว ไปพี่ดิวไป
กูเดินหลุด
ยิง flare เออใช่ใช่เดี๋ยวยิง flare ดีกว่าลืมเลยว่าตัวเองยิง flare
ยิงแฟนแล้วนี่เอาเหลี่ยมนี้ได้ป่ะ
แบบนี้เลย พี่ดิวเติมน้ำมันให้ด้วย
เฮ้ยบ้านเทพโพมีคน
ไม่ทันแล้วคุณยิง flare แล้ว
มาแล้วยิงแฟนแล้ว ผมคิดว่าเราสุดมาไว้ดีสองลูก
รอเลยรอคนมาเลย สุดพี่ยังไง คนก็มาเชื่อดิเอ้ยแต่ที่นี่แม่งไม่มีคนฟาร์ม
คือถ้ายิงมือต้องผ่านคนก่อนนะ
เฮ้ยพี่มีคน
หลบกันกลัว
เชี่ยมีคนมีคน
ตรงไหนดี
นี่
Enemies ahead!
ซ้ายก็มีพี่ โอ้ยเชี่ยโดนลาด
เอ๊ะไอ้เหี้ยนี่ ผมนึกว่ายิงผม
เฮ้ยพี่ไอ้โบ๊ทมึงไปไอ้นี่มันได้นะกูยิงมันน็อกไว้
前方に敵がいるよ。
เพื่อนมันกำลังขับไป ช่วยเอ้ยเพื่อนมันกำลังวิ่งไปช่วยจากตรงนี้ไกลมาก
Enemies ahead!
เข้าหัวเข้าหัวเข้าหัว
เขายิงอะไรของคนดูดิปิงให้หน่อยดิหาไม่เจอวิวเลขอะไรวะ
นี่ มันอยู่ตรงนี้มันกำลังวิ่งไปช่วยเพื่อนมัน
Enemies ahead!
อ๋อ
น็อกน็อกน็อกเหลือด้านหน้านี้สองตัว
Enemies ahead!
เจ็บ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 
เจ็บจริง
เฮ้ยพี่ flare gun มาแล้วนี่
เก็บลูกล่างเก็บลูกล่างเออ
โบทที่มึงมีกี่คนอ่ะกูยิงให้ไปแล้วนะ เฮ้ยเชี่ยรถขับออกรถขับออก
อุ้ย จะโลร้อน ระเบิดไปแล้วเอ็นตันซี่
เหลือซ้ายตัวเดียว ปะ
Enemies ahead!
ซ้ายอยู่ล่างบ้าน เฮ้ยซ้ายตัวเดียวซ้ายตัวเดียวปาพี่ไปเอากัน
บ้านสามชั้นอ่ะ
ใช่ใช่ตัวเดียวตัวเดียว โอเคหมดแล้วหมดแล้ว คนมาปะเนี่ย
คนบ้านที่บอกเลย
Marked a location.
ปะ เนี่ยมันไปยิงกันที่ไหนวะบ้านระเบียงแน่เลย
ระเบียงบ้านเหรอ
แต่ตอนที่กูมาหามึงอ่ะมันอยู่บ้านเทพมันน่าจะไปแล้ว
นี่ไงบ้านระเบียงมีคนบ้านระเบียงมีคน ตีนะตีนะ
เออคนละ ระเบิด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 
สวยพี่ เฮ้ย
ที่โยนระเบิดขึ้นนะ
อ๋อ พี่รอแป๊บนึงผมอย่าเพิ่งขึ้นนะเดี๋ยวรอก่อน
ระวังระเบิด
มันไม่อยู่ชั้นบนอ่ะไม่เห็นอ่ะ หมดปะ
แดนมาละ หมดแล้วมั้ง
มาแล้วมาแล้ว
โอเคโอเค
มีสองคน
ไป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 หาคนอื่นต่อ
เท่าไหร่วะ
มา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  มันมีกี่ตัวตอนเห็นอะ
สองตัวสองตัว
สองตัวทั้งหมด
เอองั้นก็ตัวเนี้ยไอ้พวกเนี้ยแหละมันอยู่กลางวง เฮ้ยมีคนเข้าบ้านบ้านขวา บ้านขวาบ้านเนี่ยบ้านสามชั้นขวา ที่เป็นระเบียงอะ มีคนเข้าไป บอสไปทิมหน่อยบอสมันวิ่งอยู่มัน บอสขับรถไปทิมกับเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนไปด้วยบอสเอาเพื่อนไปด้วย อยู่ไหนวะ พี่ ชาร์จเลยพี่ชาร์จเลย
จังหวะตกใจอ่ะตะกี้
<laughs> กูบอกให้เอาเพื่อนไปด้วย โอ้ยวิ่งไปจะตายไหมเนี่ย
โอ้ตัวเดียวด้วย
เรียบร้อย เรียบร้อย
เผาศพให้ผมด้วยครับ
<laughs> ไม่กูบอกให้เอาเพื่อนไปด้วยไม่ฟังอ่ะ
จังหวะมันไม่ได้แล้วมันต้องไปแล้ว
อืม จังหวะมันไม่ได้เลยมึงไม่รอ ปะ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  อืม ใครอยากได้ก็ลง <laughs> อยากได้กันทั้งคู่เลยเหรอ
ไม่เดี๋ยวสมองไว้เป็นไงเตรียมปะ
สุดยอด
ศัพท์ที่ดี เนี่ยเราอยู่กลางวงเลยพี่เราชนะแล้วตายนะผมบอกเลย
แกมได้จริงๆ
ใช่กลางวงแล้ว
ไอ้ดีมีรถข้างหน้ามีรถมาทิ่มกู
มีรถมามีรถมา
เฮ้ยพี่ยิงดิ พี่ดิวพี่ดิวหนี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 ถ่วงเวลาพี่ มันอยู่ไหนพี่
อยู่ในบ้านอีกตัวหนึ่ง
ได้ยินแล้วพี่ได้ยินแล้ว เฮ้ยเชี่ย เฮ้ย เฮ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย
แล้ว
ในบ้านมีตัวเดียวในบ้านมีตัวเดียว
อะไรเป็นตัวเดียว
มันโดดมันโดด
โดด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 
พลอยพลอยเดี๋ยววิ่งออกขวาเอ้ยรอก่อนพลอยโอ้ยใจเย็น โอเค
สวย เพราะกูสุดไปที่กูปาดสามเมื่อกี้
โคตรสุดเลยพี่
I need a muzzle.
คนดู ช่วยพิมพ์สักประโยคอะวันนั้นน่ะคนดู
<laughs>
เดี๋ยวคนดูอยู่ไหม ฮะ ทีกูยิงเงี้ยไม่มีใครดูกูสักคน
<laughs> สุดยอด
คนดู70 คนที่เป็นพยานเลยผมนะว่าผมแบบสุดจริงสุดจริงลิงร้องเจี๊ยกอ่ะ
มี
ปะปะพี่ขึ้นเขากัน
เนี่ยถ้าไม่พูดกูแบบว่ากูอาจจะโม้ต่อเมื่อกี้
ทำไม่ได้สักตัวเลยเมื่อกี้
ธรรมดาน้องเองต้องฝึกอีกเยอะ
โอเค
อุ้ยเป็นไงของจริงอุ้ยคนดูบอกตีบอดบอดบ้าเลยครับรถเหลือเชื่อ
<laughs> ที่บอก
คนดูไม่อย่างผมเลยคนดู โอ้
มาพี่เอารถมันไปนะ
ได้
น้ำมันคันนี้มันจะหมดแล้ว
คนที่ไม่มีน้ำมันนะให้ได้เติมเปล่าไปเติมเปล่า
ไม่เป็นไรพี่ขึ้นมาเลยอย่ามันยิงกันแล้ว
น้องโพล่าไปเติมดิ โพล่าขึ้นมา ไว้ใจพี่ได้
ขับดีๆนะ
จริงซีซั่น4คือแบบ top fragger แล้วเป็นกูอะ top kill อะ
นี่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 
Watch out!
ต้นนี้
Watch out!
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
มั่วเกินดีดี ดีข่าวปลอม
ไม่ไม่พี่มันมีมันยังไม่มีใครตายเลย
เมื่อกี้ตัวซ้ายมีนะ
อ่าฮะ
เหลือโพล่าปิ๊กใหม่หน่อย
มาแล้วตัวซ้ายใกล้แล้ว
ตัวซ้ายอยู่ไหนมาใกล้แล้วเหรอ
Watch out!
อือฮึ
เฮ้ยพี่ดิวเล่นซ้ายหน่อยพี่
เอาลงซ้ายอยู่
นั่นแหละพี่ระวังพี่เนียนไว้พี่นอนเนียนไว้
มันขับรถมาวะ
มันนั่น เดี๋ยวเล่นให้ตอนโดขวา
มันขับรถมาแล้วตัวขวา
มันไปเจอคนอื่นมั้งน่ะ
หลังมีเหรอเอาหลังมี
น็อกน็อก
สองหนึ่ง
มาแล้วมาแล้ว มีอีกตัววะพี่
มีตัวหลังบังเกอร์
ไม่ไม่ เฮ้ยอันนี้เนตใครอะ
แต่พี่
โอ้
เอาแต่เพื่อนเท่ๆเป็นไงคนดูอยู่มันหมิ่นผม
ย พี่ตรงนี้มีคนนึงตรงนี้มีคนนึงมักเขียว
โอ้โหนี่ผม 1-1ทำไมนะ
พลอยไอ้ยพลอยพลอย
โอ๊ยยิงไม่โดน
ซ้ายบีนะ
ไม่ไหวจ้า
<laughs> ตรงไหนพี่ mark หน่อย
ตรงไหนอ่ะ
พี่
Marked a location.
ยังมึงชุบกูอีก
เดี๋ยวพลอยไปพลอยช่วย
พี่บนหัวมีบนหัวมีทางนี้มี
Enemies ahead.
กดยิงไม่โดนอ่ะผมจำแบบ เงียบยืนเนี่ยมองตาอะไรไปเงี้ย เฮียฉุนเลยว่ะ
ทางที่บอกมีทางที่บอกมี
ใครผัดข้าวอ่ะ ใจเลย น้องพลอยดูพี่เล่นให้ดูช็อตเนี้ยดูไว้ มันต้องศึกษาอีกเยอะมันต้องยังเรียนรู้อีกเยอะ
อีกแล้วเหรอ
ดูกับพี่มาแล้วเนี่ย เด็กนี่มันแบบไม่ไหวว่ะ รอดตัวไป
<laughs> กดก้มไม่ทัน
นี่ถือว่าแค่บอกนะคนดู มันเล่นยากมากอยากเล่นนะเกมเนี้ย
เย้
ไป